ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม เหรียญนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับ วัดทรายขาวนะครับผม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผม อาจารย์นองนะครับวัดทรายขาว ปีสามเก้านะครับ ด้านหน้านี้นะครับเป็น เอ่อหลวงปู่ทวดนะครับนั่งสมาธินะครับอยู่บนฐานบัวนะครับผม นั่งสมาธิอยู่บนฐานบัวนะครับ แล้วก็มีช้างนะครับอยู่ซ้ายขวา หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับ ฟึบแล้วก็มียันนะครับ ด้านบน ก็เป็นยัน มีห่วงเดิมนะครับ เสมา เสมาเนี้ยจะค่อนข้างใหญ่กว่าเสมาปกตินิดนึงนะครับ เป็นแบบคล้ายๆจัมโบ้นะครับ <coughs> ด้านหลังนี่นะครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลัง นี่จะเป็นเหรียญขี่คอนะครับหรือว่าพุทธซ้อน ตรงนี้จะเป็นโค้ดนะครับ ตอกโค้ดนะครับตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้เป็นท่านอาจารย์ทิมนะครับด้านล่างนี้เป็นท่านอาจารย์นองนะครับ มีหมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับ ท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้ท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวอันนี้คืออาจารย์ทิมวัดช้างให้อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ แล้วทำไมนะครับผมถึงรู้ว่าเป็นพุทธซ้อนปีสามเก้านะครับเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยนะครับมีอยู่ลงอยู่ในหนังสือของท่านอาจารย์นองนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ส่วนหมายเลขเจ็ดสิบแปดตรงนี้นะครับ หมายเลขเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะครับคืออายุของท่านณขณะนั้นนะครับซึ่งตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านั่นเองนะครับผม ก็ทำให้รู้ว่าเป็นเหรียญปีสามเก้านะครับ เป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับแล้วก็กระไหล่ทอง องค์นี้ก็เงาสู้ไฟดีนะครับ กระไหลทองนะครับ เข่าเรียบร้อยนะครับ ฐานบัว ตัวหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเล จืดนะครับ วัดช้างให้ นี่คือยันคาถาหลวงพ่อทวดนะครับ เม็ดไข่ปลาลายกระหนก องค์นี้จะแบบตัดเหรียญตรงนี้เป็นปีกออกมาด้วยนะครับ เหรียญนั้นสวยคมนะครับรุ่นนี้ กิฟนะครับ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลแล้วก็กระไหลทองนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมกับอาจารย์นองนะครับ นี่หน้าอาจารย์ทิมนะครับ นี่คือหน้าอาจารย์นอง เหมือนด้านหลังเม็ดแตงอาจารย์นองปีสี่สองเลยนะครับ <coughs> ผมคิดว่าคนแกะพิมพ์คนเดียวกันนะครับ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ ท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้ ท่านอาจารย์นองวัดทรายขาว โชะ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เช็ดออกนะครับ ก็ดีนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นผิวเดิม ก็วิงวังนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับผม พุทธซ้อนนะครับ ก็นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ เอ่อ สี่พัน บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับผม ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีก มากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สี่พัน บาทโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีพระเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ค่อยๆดูค่อยๆติดตามกันแล้วกันนะครับ ซื้อมาก็เยอะหลายองค์อยู่นะครับช่วงนี้ เพียบนะครับ นี่ก็เป็น เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับลองลองแกะดูเล่นๆนะครับเบตงนวะนะครับเลขใต้ฐาน นี่ครับมียังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับซื้อไปเยอะนะครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นบัวรอบปีสี่สองวัดช้างให้นะครับเลื่อนสมณศักดิ์ ปิ้งสวยมากนะครับนี่ผ่าทางผมเลยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ด้วยเป็นบัวรอบด้วยเป็นพระหล่อด้วยนะครับเล่นคู่กับเตารีดเลยนะครับพระรุ่นนี้นี่ ฟิตฟาสฟิตฟาสมากนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ